ไม่ธรรมดา เปิดเงินเดือนบรู๊ค ดนุพร นั่งแท่นโฆษกรัฐบาล โผครม.เศรษฐาหนึ่ง นางพรพิศ เพชรเจริญ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เชิญพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งนายเศรษฐาทวีสิน เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย อีกหนึ่งบุคคลที่จับตามองก็คือ บรู๊ค ดนุพร ปุณณกันต์ สามีนางเอกคนดังกบสุวนันท์ โดยโผครม.เศรษฐา บรู๊ค ดนุพร นั่งตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี บรู๊ค ดนุพร นั่งแท่นโฆษกรัฐบาลครม.เศรษฐาหนึ่ง โดยเงินเดือนตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เงินเดือน สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท บวกเงินประจำตำแหน่ง หนึ่งหมื่น บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน